จงมาเวียนว่ายตายเกิดซ้ำและวนกับชีวิต จะได้ได้คิดเอาไว้ในนิวรณ์
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กับผมแมนนี่แบ็กจาก The Zax Team และนี่เป็นรายการใหม่ครับ ที่เราจะมาสัมภาษณ์คนในวงการเกม ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ content creator อินฟลูเอนเซอร์หรือแบบแฟนๆเกมที่ชื่นชอบเกม Home Sweet Home อยู่นะครับ โดยคำถามที่จะเอามาถามเนี่ย ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับเกม Home Sweet Home Survive และตบท้ายด้วยการให้คนที่สัมภาษณ์เนี่ยเล่าประวัติเกี่ยวกับผีหรือประสบการณ์หลอนๆที่เคยเจอมา ในจังหวัดบ้านเกิดของตนเอง ถ้าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยตรงไหน ที่อยากจะให้ถามเพิ่มเติมในการสัมภาษณ์ หรืออยากให้ไปสัมภาษณ์ใครคนไหนเพิ่มเติมอีก สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ บอกก่อนเลยว่าคนที่ผมจะมาสัมภาษณ์ในวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีแน่ๆครับสำหรับสตรีมเมอร์คนนี้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว ผมก็พร้อมแล้ว งั้นไปกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กับพี่เบิร์ดจาก Channel Mobydick นะครับ สวัสดีครับพี่เบิร์ด
ครับ สวัสดีครับผม
ครับ อยากให้พี่เบิร์ดแบบแนะนำตัวสั้นๆก่อนครับ ก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์กัน
ได้เลยครับผมชื่อเบิร์ดนะครับ มาจากช่อง Mobydick นะฮะ ก็มี live stream ใน Facebook นะฮะ แล้วก็ใน YouTube ก็มีพวกคลิปด้วยครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ เดี๋ยวจะขึ้น insert ให้นะครับ ยังไงก็ไปติดตามกันได้นะครับผมสำหรับพี่เบิร์ดนะครับ เป็นเกมเมอร์ เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็ทำทั้งในเพจด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเห็นพี่เบิร์ดเนี่ยเล่นเกม Home Sweet Home มาแล้ว พอจะเข้าใจเกมนี้แล้วว่ามีความเป็นไปเป็นมายังไงใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่แล้วครับ ก็เล่นจริงๆเล่นหลายรอบมากเลยนะ เพราะว่าเกมค่อนข้างจะสนุกแล้วก็เป็นภาษาไทยเป็นเกมคนไทยด้วยครับ ก็เลยเล่นหลายรอบก็ค่อนข้างจะเข้าใจเกมอยู่เหมือนกันครับ
ใช่ ผมรู้ว่าพี่กำลังรอการมาของเกมนี้อยู่ครับ ก็คือ Home Sweet Home Survive ที่กำลังจะมาในไม่ช้านี้
ครับผม
แล้ววันนี้ผมมีคำถามมาถามพี่สัก สามสี่ ข้อครับ ง่ายๆเลยพี่ มากับคำถามข้อแรกครับ พี่เบิร์ดคิดว่าจะมีผีตัวไหนที่จะมาเป็นผู้ล่า หรือจะมาเป็น hunter ภายในเกม Home Sweet Home Survive ครับ
ถ้าเป็นผู้ล่า hunter ครับผมว่าต้องดึงตัวเอกๆมานะครับถ้าเกิดตอนนี้ที่ถามเนี่ยน่าจะนึกออกประมาณสักสี่ห้าตัวนะครับก็น่าจะไม่เยอะมากตัวแรกเนี่ยคือผมเกลียดมากเลยตั้งแต่ อี พี แรกนะครับนั่นคือผีเบลฮะหรือผีนักศึกษานั่นเองฮะผีเบลเนี่ยผมว่าน่าสนใจนะเพราะว่าเสียงคัตเตอร์เขาค่อนข้างหลอนมากๆเลยครับเวลาเขาเดินไปเดินมานะฮะถ้าเกิดให้ผมเดานะอาวุธของเขาน่าจะต้องเป็นมีดคัตเตอร์นี่แหละแล้วก็ถ้าเกิดตัวผมเองเป็นคนสร้างเกมขึ้นมาเองนะครับผมก็คิดว่าถ้าเบลเนี่ยน่าจะดึงจุดเด่นของเขาคือเขาสามารถ warp ทะลุประตูได้เหมือนว่าสร้างประตูมิติของเขาเนี่ยเขาสร้างมาแล้วเขาก็สามารถทะลุจากห้องไปห้องจากห้องไปห้องได้แล้วก็มีเพียงแค่เขาคนเดียวที่สามารถทะลุได้อะไรเงี้ยครับถ้าเกิดตัวแรกถ้าเกิดให้ผมนึกถึงนะผมนึกถึงเบลเลยครับถ้าตัวที่สองถ้าเกิดผมจำได้เนี่ยน่าจะต้องเป็นผีเปรตผีเปรตเนี่ยผมคิดว่าอาวุธของเขาน่าจะต้องเป็นเหล็กเส้นอ่างงไหมว่าทำไมเป็นเหล็กเส้น
ทำไมครับ
เพราะว่าตอนที่เขาตายเนี่ยตอนที่เขาเป็นคนเนี่ยเขาโดนเหล็กเส้นเนี่ยทิ่มตาตายผมจำได้อันเนี้ยผมก็เลยคิดว่า ผีเปรตเนี่ยอาวุธของเขานะครับ เมื่อกี้เบลเป็น witch cutter ไหมผีเปรตเนี่ยเป็นเหล็กเส้น เหล็กเส้นยาวๆที่เขาไว้ใช้ก่อสร้างครับ ส่วน skill ถ้าเกิดให้ผมเดาได้กับคนสร้างเกมเนี่ยผมคิดว่า skill ของเขาก็น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับผีเปรตนิดนึงอาจจะแบบขยายร่างได้โตขึ้นมา แต่พอเป็นร่างโตขึ้นมาอาจจะเดินไม่ได้นะ ขยับไม่ได้ มองหาซ้ายมองหาขวาได้ ถ้าเกิดเจอ survivor เนี่ยอาจจะทำการสาป survivor ให้หยุดชะงักได้สัก สาม วินาที ห้า วินาที แล้วก็ย่อร่างออกมาเป็นร่างปกติ แล้วก็ไล่ตีอะไรประมาณนี้ครับถ้าเกิดเป็นผีเปรตนะครับถ้าเกิดเป็นมุมมองของผมนะฮะตัวที่สามเนี่ยขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือผีนางรำฮะผีนางรำเนี่ยอาวุธของเขานี่ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดให้เดาตอนนี้เลยครับน่าจะเป็นเล็บที่เขาใช้ในการฟ้อนรำครับที่เขาจะต้องเอามาใส่เป็นเหมือนกรงเล็บไหมเขาเรียกว่าอะไรสักอย่างเนี่ยที่เอามาใส่ให้แบบเล็บยาวขึ้น
อ๋อที่เวลานางรำจะมาใส่นิ้วมือเพื่อใช้ในการฟ้อนเล็บใช่ไหมครับ
ใช่นั่นแหละครับคิดว่าอาวุธเขาน่าจะเป็นประมาณนั้นแล้วก็การโจมตีก็คือใช้เล็บนี่แหละโจมตีแล้วก็ถ้าเกิดเป็น skill เหรอนางรำจุดเด่นของเขานั่นคือรูปปั้นนางรำหรือว่าหุ่นนางรำฮะอาจจะมีหุ่นนางรำอยู่ตาม map กระจายไปแบบทั่วๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดมี survivor วิ่งไปวิ่งมาอะไรเงี้ยถ้าเกิดอยู่ใกล้เนี่ยอาจจะมีเสียงแจ้งเตือนหรืออาจจะแสดงออร่าของ survivor ที่อยู่ใกล้แล้วเราก็สามารถที่จะสลับร่างของเราที่อยู่ณปัจจุบันกับร่างหุ่นเนี่ยเพื่อไล่ล่าได้ง่ายขึ้นเท่าที่ผมนึกออกกับผีนางรำน่าจะเป็นประมาณเนี้ยครับ
ครับผมสำหรับ skill ที่พี่เบิร์ดพูดถึงเมื่อกี้ครับผมนึกถึงไอตัวลีโอในเกม Identity V เลยที่มันปักตุ๊กตาแล้วก็ warp ไป warp มาได้คล้ายๆกันเลยครับ
คล้ายๆครับก็ลองคิดคร่าวๆนะก็คือเราเล่นเกมพวกนี้มาก็แบบอาจจะได้ไอเดียพวกนี้มาด้วยอะไรเงี้ยครับ
ถ้าตัวต่อไปที่จะมาเป็นตัวละครใหม่และเป็นตัวละครที่ไม่เคยเห็นมาก่อนภายในเกมภาคก่อนๆล่ะครับ
ถ้าตัวต่อไปผมว่าตัวนี้น่าสนใจครับผีนักรบ
อ๋อเหมือนกับแบบผีที่เคยเป็นนักสู้มาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ผีนักรบหรือว่าผีบางระจันเนี่ยตัวเขาค่อนข้างน่ากลัวฮะตัวใหญ่กำยำมากตัวของเขาเนี่ยผมคิดว่าอาวุธของเขาจะต้องเป็นดาบดาบโบราณดาบในการฟันในการสู้กันนะครับแล้วก็ในการที่เขาตัวใหญ่เนี่ยการโจมตีของเขาเนี่ยอาจจะแรงกว่า hunter ตัวอื่นก็เป็นไปได้เพราะว่าพละกำลังเขาค่อนข้างเยอะแต่ว่าข้อเสียของเขาเนี่ยเขาอาจจะเดินช้าตีช้าหรือมุมมองของเขาอาจจะแย่ลงเพราะว่าเขาตาบอดนั่นเองนะครับ skill ของเขาถ้าเกิดให้ผมเดาเนี่ยน่าจะประมาณว่าพุ่งชน survivor พอชนแล้วเนี่ยทำให้ survivor เนี่ยได้รับอาการ stun ก็คือแบบ stun ไปแป๊บหนึ่งชะงักไปแป๊บหนึ่งสัก หนึ่งจุดห้า แบบวินาทีหรือว่า สอง วินาทีอะไรประมาณเนี้ยพอชะงักเนี่ยแล้วก็ตัวนี้ก็จะไล่ตีได้ต่ออะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าในตอนที่เราเล่นเนี่ยมีอยู่ฉากหนึ่งที่เขาจะพุ่งชนทางด้านของของอันใหญ่เนี่ยบ่อยๆมากๆก็เลยคิดว่าเฮ้ย skill นี้น่าเอามาใช้ครับการพุ่งชนเนี่ยครับ
โอเคครับพี่คร่าวๆหลักๆที่คิดมามีประมาณนี้ใช่ไหมครับพี่สำหรับผู้ล่าในเกมนี้
ใช่ก็น่าจะมีประมาณนี้จริงๆก็มีในหัวอีกสักสองตัวอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าหลักๆผมว่าน่าจะประมาณนี้แหละครับ
แล้วถ้าเป็นคำถามในข้อถัดมาล่ะครับพี่ถ้าเป็นในมุมมองของ Survivor หรือผู้รอดชีวิตเนี่ยอยากให้สามารถที่จะสู้หรือต่อกรกับผู้ล่าเนี่ยหรือผีเนี่ยโดยใช้อาวุธอะไรและมี
อืม ครับ
skill แบบไหนบ้างครับ
ถ้าเกิดเป็น Survivor ครับถ้าเกิดจะอิงตาม character ของตัวละครเนี่ยผมว่าตัวละครหลักๆเนี่ยมีไม่กี่ตัวหรอกประมาณสี่ห้าตัวนะครับสมมติว่า คิดเล่นๆเหมือนสมมติว่าเป็นดิวเนี่ยดิวที่ว่าเป็นชู้กับเจนเนี่ยนะครับผมคิดว่าเขาอาจจะมีแบบว่าโทรศัพท์ส่วนตัวหรือว่าอะไรที่มันสามารถส่งสัญญาณหาเพื่อนร่วมทีมได้ถ้าเกิดส่งสัญญาณไปหาผู้หญิงเนี่ยการทำงานกับ object ต่างๆเนี่ยก็จะเร็วขึ้นแต่ถ้าเกิดส่งไปหาผู้ชายการทำงาน object ต่างๆก็อาจจะช้าลงพอพอจะนึกภาพออกไหมครับ
นึกภาพออกอยู่ครับ มันจะคล้ายๆกับตัวละครตัวหนึ่งในเกม ไอเดน ก็คือตัวคาวบอย เป็นผู้รอดชีวิตคนหนึ่งที่เวลาปั่นไฟกับผู้ชายเนี่ยจะปั่นไฟช้า แต่ถ้าเกิดว่าได้ปั่นไฟกับผู้หญิง จะทำให้ทักษะในการปั่นไฟจะเร็วขึ้น
แย่แย่ใช่ครับก็คือดิวเนี่ยมันไปตีท้ายครัวเพื่อนมันก็คือกับผู้หญิงเนี่ยอาจจะเร็วกับผู้ชายอาจจะทำอะไรช้าอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ติมเนี่ยเราเล่นแต่ติมซะส่วนใหญ่นะครับซะส่วนใหญ่อาวุธหลักๆที่ผมเห็นเนี่ยก็จะเป็นไฟฉายโดยส่วนใหญ่เป็นไฟฉายไฟฉายก็อาจจะมีแบบว่าเอาไปแบบว่าส่องใส่ผู้ล่าได้ทำให้เกิดอาการ stun หรือว่าอาจจะเป็นการส่องขึ้นฟ้าหรือว่าส่องลงพื้นแล้วเป็นการ mark จุดให้เพื่อนร่วมทีมเห็นถึง object แต่ละอย่างได้เพราะว่าใน Dead by Daylight เนี่ยมันก็จะมีแบบว่าสร้างเป็นแสงขึ้นมาให้เพื่อนเห็นทั้ง map โดยที่ผู้ล่าไม่เห็นเห็นเฉพาะ survivor อย่างเดียวก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันครับ
อืมเข้าใจอยู่ครับพี่ ก็คือใช้ไฟฉายที่อยู่ในมือเนี่ย ถ้าเกิดว่าเอาสองหน้า hunter hunter ก็จะเกิดอาการ stun แล้วนอกเหนือจากการที่ทำให้ stun ได้แล้วเนี่ย ยังสามารถใช้ไฟฉายเพื่อเป็นเครื่องมือในการบอกตำแหน่งได้ด้วย ใช่ไหมครับ
ใช่ครับรู้ตำแหน่งว่าเฮ้ยตรงนี้มันมี object ที่น่าสนใจนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรประมาณเนี้ยครับอืมจะได้แบบมารวมกลุ่มกันทำ object ให้มันเสร็จได้ไวขึ้นอะไรประมาณนั้นครับผมถ้าเกิดเป็นธิดาเนี่ยอันนี้คือคิดเล่นๆนะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่โดนโดนกระทำตลอดอาจจะเป็นตัวละครที่ต้องคอยรับ damage ให้เพื่อนหรือเปล่าเขาอาจจะมี item สักอันนึงเขาเป็นนางรำเขาอาจจะใช้เป็นพวงมาลัยก็ได้ถ้าเกิดเพื่อนร่วมทีมโดนตีบาดเจ็บจากตรงไหนก็แล้วแต่เขาสามารถใช้ item ของเขาเนี่ยใช้แบบไหนก็ได้นะครับอาจจะโยนขึ้นหรือว่าอาจจะดึงออกหรือยังไงก็ได้อาจจะเป็นการดึง damage จากเพื่อนร่วมทีมที่เจ็บจากระยะไกลเนี่ยตัวเองมาเจ็บแทนแล้วเพื่อนก็จะหายจากอาการบาดเจ็บแทนอะไรประมาณเนี้ยอันนี้คือแบบคิดแบบเพ้อๆนิดนึงนะครับไม่รู้ว่าทีมจะทำได้หรือเปล่าก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครก็คร่าวๆก็ต้องมีเจนมีอะไรประมาณนี้ครับต้องรอลุ้นว่าทีมงานจะเอามาประมาณไหน
ขอบคุณมากครับ ตอบได้แบบเยอะมากๆเลย
<laughs>
คำถามในข้อถัดมาครับพี่เบิร์ต
ครับ
อยากให้ตัวเกม Home Sweet Home Survive เนี่ยมีโหมดไหนให้เล่นบ้าง อย่างเช่นถ้าเป็น ไอ เดน มันจะมี แปด วี สอง มี ห้า วี ห้า มี Blackjack คิดว่าเกมเกมเนี้ยแนวหนึ่งสู้สี่นะครับมีโหมดไหนให้เล่นได้บ้างครับ
ครับ คือ main หลักที่คิดไว้ว่า main หลักยังไงก็ต้องมีอยู่แล้ว สี่ หนึ่ง ต้องต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สี่หนึ่ง เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างน่ากังวลนั่นก็คือ balance เกมระหว่างผู้ล่ากับผู้รอดชีวิตโหมดไหนที่น่าสนใจผมว่าน่าสนใจนะถ้าเกิดเรามี map หรือว่ามีแผนที่ที่มันค่อนข้างกว้างเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าเป็น แปด วี สอง ก็ได้หรืออาจจะเป็นประมาณว่าเราจะทำเป็น map ใหญ่ๆเลยก็ได้ผมไม่แน่ใจว่าสเปคหรือว่าการทำงานมันประมาณไหนอาจจะทำเป็นแบบว่า survivor ก็ได้เหลือรอดเพียงแค่คนเดียวประมาณว่าเนี่ยคืนเนี้ยมีเวลาอยู่ให้คุณถึงเที่ยงคืนอะไรเงี้ยครับอาจจะมีเวลากำหนดในเกมนะครับแล้วก็อาจจะเป็นประมาณว่ามีผู้รอดชีวิตไปทั้งหมดสิบคนอยู่ในเกมใครเหลือรอดคนสุดท้ายเป็นผู้ชนะอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็อาจจะมี สัมภเวสีหรืออะไรที่เป็น เอ ไอ ก็ได้ หรือถ้าเกิดรู้สึกว่า เอ ไอ มันอาจจะตบทางด้านของผู้รอดชีวิตยาก ก็อาจจะเอาเป็นมีผู้ล่าสักสองคนอยู่ในนั้น แล้วก็มีเวลากำหนดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ตัวเวอร์ต้องอยู่ให้ครบตามเวลา ถ้าเกิดอยู่ไม่ถึงเวลาก็จะแพ้ไปตกรอบไปประมาณนี้ครับ อาจจะมีวงแบบบีบเข้ามา ค่อยๆบีบเข้ามาคล้ายๆกับพวก พับจี พวกเกม เอฟ พี เอส ก็ได้ มันก็แปลกใหม่ดี เพราะว่าถ้าเกิดเราทำคล้ายๆ Identity ไฟว์ คล้ายๆกับ Dead by Daylight มันก็ดีครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราแหวกแนวไปเนี่ย เกมเราก็จะมีจุดเด่นขึ้นมาในในมุมผมนะครับ
คิดอยู่เหมือนกันครับว่าถ้าเป็นเกมแนวหนึ่งสู้สี่เหมือนเหมือนกันเนี่ยเราจะทำเกมยังไงให้มันดูน่าสนใจมากๆที่พี่เบิร์ตตอบมาก็น่าสนใจมากครับถ้าเกมมันเป็นอย่างนั้นได้นะครับ
ครับ ใช่ครับ ต้องดูว่าทีมจะทำได้ประมาณไหน คร่าวๆน่าจะประมาณนี้ แต่ว่าสิ่งที่น่าห่วงที่สุดก็คือน่าจะเป็นเรื่อง balance balance เกมนั่นแหละครับ
ผมเห็นพี่เบิร์ดเคยพูดไว้ใน live stream บอกว่าถ้าเป็นเกม Iden เนี่ยตัว Sur เนี่ยจะ โอ พี
ครับ
ถ้าเป็นเกม Dead by Daylight เนี่ย Hunter จะ โอ พี
ครับ อาจจะต้องดูดีๆ เพราะว่าผู้รอดชีวิตตั้งสี่คนอะไรเงี้ยครับ ก็หวังว่ามันจะออกมาดีครับ
ผมเองก็หวังแบบนั้นอยู่เหมือนกันครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการสร้างเกมนี้ออกมาด้วยดีด้วยนะครับมากับคำถามข้อสุดท้ายในคลิปนี้ครับพี่อยากให้พี่เบิร์ดเล่าเรื่องผีหรือว่าประสบการณ์หลอนๆที่เคยประสบพบเจอหรือได้ยินได้ฟังมาและเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดบ้านเกิดของตนเองหนึ่งเรื่องครับพี่
ประสบการณ์หลอนๆเหรอครับ อันนี้คือตรงๆเลยคือพี่เนี่ยเป็นคนไม่กลัวผี ไม่กลัวเลย คือแบบตีสองตีสามสามารถเดินแบบเปลี่ยวๆคนเดียวได้ ก็คือไม่กลัวผี แต่ว่าเคยมีความทรงจำตอนเด็ก ซึ่งเราไม่มั่นใจว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะ อันนี้คือแบบไม่การันตีนะ
ครับ
คือตอนนั้นเด็กมาก แล้วจำได้ว่าอยู่กับพี่ชาย ฟีลบ้านเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นบ้านสองชั้นครับ โอ้ยผมเล่าแล้วผมขนลุกเลย คือมันนึกถึงเมื่อก่อนจริงๆ คือเป็นบ้านสองชั้น
อันนี้คือเป็นเรื่องเล่าจากจังหวัดไหนครับ
เป็นจังหวัดประจวบครับ อยู่อำเภอทับสแก คือบ้านในหมู่บ้านเนี่ยมันจะอยู่บริเวณหลังโรงเลื่อย โรงเลื่อยเนี่ยก็เป็นโรงสีไม้ แล้วก็บ้านของเราเนี่ยเป็นบ้านสองชั้น ผมจะอยู่กับพี่ชายหนึ่งคน แล้วก็อยู่กับคุณยาย แล้วก็อยู่กับน้านะครับ เพื่อตอนกลางคืนเนี่ยด้วยการที่เราเป็นเด็กตอนนั้นจำได้ว่าเราเนี่ยอายุประมาณ ห้าถึงหก ขวบ ซึ่งจำได้จริงๆว่า ห้าถึงหก ขวบ เราตอนคืนเนี่ยเราหิว เราก็บอกพี่ชายว่าหิว แล้วก็พี่ชายเนี่ยพาเราลงมาต้มมาม่าด้านล่าง ลงมาด้านล่างเนี่ยบรรยากาศประมาณสักห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ย คือหมู่บ้านที่ชนบทนะครับ มันจะมีแต่ต้นไม้ แล้วบรรยากาศมันจะแบบเย็นเยือก คือแบบว่าเป็นไอเย็นๆเลยครับ แล้วก็ดึกมาก แล้วด้วยความที่เราเป็นเด็กเราก็ลงมาเราก็ไม่ได้อะไรเฮ ไม่ได้อะไรมากมาย แต่ตอนเด็กๆคือกลัวผี คือจะเล่าเรื่องอยู่นิดนึงกลัวเมื่อก่อนตอนเด็กกลัวผี กลัวประมาณว่าบ้านของเราสองชั้นอ่ะ อันนี้ขออนุญาตครับ ก็คือเราต้องฉี่จากด้านบนอ่ะลงมาด้านล่าง เพราะเรากลัวผี เราไม่กล้าลงมาคนเดียว ถ้าเกิดพี่ชายเราหลับ
อืมเข้าใจครับพี่
เออประมาณนั้นเลย อ่า แล้วคราวเนี้ยวันนั้นเนี่ยเราหิว พี่ชายบอกไปไปกินมาม่ากัน ก็เลยลงมาต้มมาม่ากัน แล้วบ้านตรงข้ามของเราเนี่ยเขาก็เป็นบ้านไม้เหมือนกัน เป็นบ้านไม้เหมือนกัน แล้วเราก็นั่งรอ ใต้ถุนบ้านก็จะมีไม้เป็นไม้เป็นโต๊ะไม้ครับ เราก็รออยู่ พี่ชายก็ไปต้มน้ำ เรานั่งอยู่คนเดียวครับ แล้วเราก็เห็นครับ เป็นเหมือนพระจันทร์ครับ จำได้เลยว่าเป็นเหมือนพระจันทร์ เป็นแสงสีเหลือง อยู่บนฟ้าแล้วก็ลอยลงมาครับลอยลงมาหลังบ้านหลังบ้านตรงข้ามเรานะครับซึ่งระยะมันประมาณสักร้อยเมตรลอยลงมาปุ๊บเราก็เดินไปบอกพี่ชายบอกว่าพี่พี่เนี่ยเห็นแสงอะไรสักอย่างเนี่ยอยู่ตรงนั้นอะไม่รู้เขาบอกว่ามึงไม่ใช่แล้วอย่ามาหลอกอะไรเงี้ยเราบอกเห็นจริงๆแล้วพอเขาเดินมาดูกับเราเนี่ยเขาก็ยังไม่เห็นพอจังหวะที่เรากำลังจะเข้าไปเอามาม่าคราวนี้เราเริ่มกลัวละเราจะเข้าไปเอามาม่าเนี่ยแสงนั้นนะค่อยๆลอยขึ้นมาลอยขึ้นมาจริงๆซึ่งคราวนี้ผมกับพี่ชายแม่งเห็นจริงๆครับลอยขึ้นมาครับแล้วก็ลอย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 แล้วก็ค่อยๆจางแบบวุบวุบวุบหายไปซึ่งเราตอนเด็กเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรพอเช้ามาเนี่ยเราก็ไปเล่าให้น้าเราฟังน้าเราบอกว่าเนี่ยกระสือตอนดึกๆเนี่ยเขาไม่ให้ลงมาข้างล่างลงมาทำไมอะไรก็โดนโดนต่อว่ากันไปแต่คือแบบว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยเราคิดว่าเอ้ยมันอาจจะใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยบ้านตรงข้ามเนี่ยคือบ้านที่รู้จักกันครับคือมีเพื่อนที่วัยเดียวกันไปหาเขาเนี่ยไปถามเขาเนี่ยซึ่งสิ่งที่เราเจอครับมันมีคราบเลือดแบบว่าหยดหยดอ่ะซึ่งเราก็ไม่ได้การันตีนะว่ามาจากกระสือจริงหรือเปล่าโดยรวมแล้วเนี่ยเราคิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่เราเจอแล้วมันใกล้เคียงกับผีมากที่สุดก็คือกระสือนี่แหละครับสิ่งที่ผมเจอมานะ
คือผมก็ตั้งใจฟังพี่แล้วก็นึกภาพตามไปอยู่ครับก็เข้าใจแล้วก็หลอนนะครับหลอนมากๆส่วนหนึ่งที่น่ากลัวก็คือเรื่องบรรยากาศเรื่องสถานที่เอาซะเห็นภาพเลยครับพี่บรรยากาศกับสถานที่เนี่ยชวนให้ขนลุกมากครับพี่
ใช่ครับ
สำหรับผีกระสือนะครับก็เป็นผีในความเชื่อของคนไทย
ใช่คือมันเป็นประสบการณ์จริงอ่ะพอเล่าแล้วมันก็จะนึกถึง feel เมื่อก่อนอ่ะอืมขนลุก
พี่ผมเข้าใจครับบ้านคนไทยสมัยก่อนน่ะยิ่งเป็นแบบบ้านคนต่างจังหวัดอะสมัยก่อนนี่คือใต้ถุนบ้านไม้พี่มันหลอนบรรยากาศมันพาไปมันบิวให้หลอน
ใช่เลยมันมันเป็น feel แบบบ้านเก่าๆเลยอะคือแบบโอ้โหนั่นแหละครับ
ขอบคุณพี่เบิร์ดมากนะครับที่มาสัมภาษณ์ในคลิปวันนี้นะครับผม
ครับผม
อ่ะส่งท้ายก่อนปิดคลิปพี่มีอะไรอยากจะฝากผลงานไหมครับฝากได้เลยครับ
สำหรับผลงานก็ใครที่ชอบดูเกม Horror นะครับ เอาตัวรอด Survivor Horror นะครับ แบบ Dead by Daylight Identity Five อะไรครับ ก็สามารถติดตามได้ในช่อง MOBYDICK นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่าจะเป็นทางด้านของ Facebook Fanpage ก็สามารถติดตามได้นะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทีมงานนะครับ จาก HomeSweetHome Survive นะครับ ที่ให้เกียรติเรามาพูดคุยด้วยนะครับ ขอบคุณมาก แล้วก็เฝ้ารอนะครับ หวังว่าเกมจะออกมาเร็วๆนี้ แล้วก็สมบูรณ์ที่สุด ยังไงผมจะสนับสนุนมีอะไรช่วยก็ทักมาได้เลยครับผม
ครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับที่พี่เบิร์ดมาให้สัมภาษณ์ในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ
ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปต่อไปอยากให้ไปสัมภาษณ์ใครอยากให้ไปสัมภาษณ์ยูทูบเบอร์สตรีมเมอร์ท่านไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ แมนนี่ Back จาก The Zax Team ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
ตายวนเวียนซ้ำๆนี่แหละ Home Sweet Home Survive
โยมรู้จักสิ่งที่เรียกว่านิวรณ์ไหม?